โอ้
อู้
เดี๋ยว
อันนี้ดู
โอ้ อยู่นะคะแม่ โอ้หนุ่มหล่อโอ้ หนุ่มหล่อมาเป็นเพื่อนตูลูนะคะแม่ มากลัวตูลูเหงาตูลูเป็นแฟนคำหมื่นไหม โอ้ โอ้ขาที่5โชว์ด้วยควันโต้ง สวัสดีค่ะ สวัสดีแม่แม่ FC ทุกท่านนะคะ พบกับเราช่องพังคำหมื่นเช่นเคยนะคะ ตอนนี้ของเราจะเดินทางไปไหนควันโต้งนี่นะคะ
สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านนะครับตอนนี้เราก็จะเดินทาง ไปดูได้ยินว่า ช้างสุดหล่อช้างดาราดัง ไม่เคยเห็นกับตาสักทีนะครับผมจะเดินทางไปดูนะครับผมเขาบอกว่าช้างเชือกนี้
วัน
เป็นช้างที่ใหญ่มากนะครับผมตัวใหญ่มาก
ใหญ่กว่าคำหมื่นเนาะ
รูปหล่อมากนะครับเดี๋ยวเราไปดูนะครับผมว่าเราจะไปหาเชือกไหนกันนะครับ ว่าจะ หาหนุ่มให้คำเหมือนหรือเปล่านะครับ <laughs> ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับผมเดี๋ยวใกล้ถึงแล้วนี่อีกประมาณโลนึงนะครับผมใกล้ถึงบ้านแล้ว
อีกประมาณ1 กิโลนะคะจะถึงนะคะ
อันนี้แอบมาเลยนะครับผมก็ต้องขออนุญาตเจ้าของช้างด้วยนะครับผมเพราะว่าเราผ่านมานะครับผมเราผ่านมาทำธุระเราก็
ยัง แวะ
แวะนะครับผม อาจจะไม่ได้บอกเจ้าของช้างไงก็ต้อง กราบขอบคุณโอ้ยกราบขอบคุณแล้วก็กราบขอโทษในตรงนี้ด้วยนะครับขออนุญาตด้วยนะครับผมไปดูทางเข้าบ้านเผื่อมี FC จำได้นะครับ
ข้าวสวยมากเลยควันตรง
เอาสวยแล้วเนี่ย
เหลืองแล้วนี่จะได้เกี่ยวแล้ว
มีแต่ทุ่งนานะครับผมทางเข้าบ้านมีแต่ทุ่งนา ถ้าบางท่านเห็นแค่ถนนก็จำได้แล้ว
ต่อฟางข้าวเยอะใช่ไหม <laughs> ว่าทางไปไหนใช่ไหม
มาทางไปไหนมาไหนนะครับ
เพราะว่าหลายๆท่านอาจจะ เข้ามาดูบ่อยเนาะคนโต้งเนาะ
เข้ามาเส้นทางนี้บ่อยไง
เข้ามาเส้นทางนี้บ่อยก็เลยโอ้เห็นแต่
อู้ต้องใช้คนมาเยอะมั้งทางมันเลยชำรุดนะ
<laughs> ถนนเลยชำรุดใช่ไหม
คนรถมารถวิ่งบ่อยไง
รถวิ่งบ่อย
ไม่รู้จะอยู่บ้านหรือเปล่านะครับ มาลุ้นกัน ออกจากบ้านมาทั้งทีก็มาให้คุ้มเลยนะครับ
คนอื่นน่ะเขาเห็นแล้วแต่ยังมีควานโต้งนี่แหละนะ
ครับยังไม่เคยเห็น
ยังไม่เจอตัวจริง
ยังไม่เคยเจอตัวจริงเลย
ยังไม่เห็นทั้งเห็นแต่ในทีวีแล้วก็ในโทรศัพท์ใช่ไหม
ใช่
ดูแค่ผ่านหน้าจอนะคะแม่ยังไม่เห็นตัวจริงวันนี้
อยู่ใกล้ๆกันแต่ว่าไม่เคยเห็น
<laughs> วันนี้เราได้มีโอกาสนะคะแม่สมคำล่ำลือเหมือนที่ใครๆก็บอกว่าใหญ่มาก
<coughs> จะสมคำล่ำลือหรือเปล่านะครับ ต้องเห็นกับตาสักครั้งหนึ่ง
จะได้กินต่อฟางข้าวนะมั้งนี่ข้าวสุกแล้วเนาะ ข้าวตรงนี้สวยควานโต้งไม่ค่อยล้มแต่ฝั่งนี้ไม่ล้มสวยมากเลย
มาถูกทางหรือเปล่าเนี่ยทำไมทางมันชำรุดมากกว่าเดิม
ทำไมมันแคบลงแคบลงใช่ไหม
ตอนที่มาครั้งก่อนไม่เห็นเป็นแบบนี้ แต่ว่ามานานหลายปีแล้ว เลี้ยวไหนนี่
เลี้ยวขวา
เลี้ยวขวาไงตรงไป
แต่ว่าขวาไม่มีขวา
เฮ้ยถูกทางเลย
ใช่ไหมล่ะ ไม่รู้ว่าควรโต้งมาถูกทางหรือเปล่า
มาถูกไหม มันเอ้ยมันข้างนอกหรือข้างในเนี่ย ถูกอยู่มั้ง
ถูกอยู่มั้ง ตกลงถูกหรือไม่ถูกถูกอยู่มั้ง ใช่ไหม
ยังไม่มั่นใจเดี๋ยวไปเรื่อยๆก่อน ไม่ได้มานานแล้วลืมอ่ะ โอ้จำได้นั่นไงเห็นป่ามะพร้าวแล้ว
เป็นป่ามะพร้าว
เห็นสวนมะพร้าวแล้ว <coughs> นานไม่เคยเข้ามาเส้นนี้เคยมาแต่ฝั่งนั้น
มาคนละเส้นทาง
ยังไง ถึงแล้ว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 
ถึงแล้วถึงแล้ว
มีคนอยู่ไหมเนาะ ต้องมีคนอยู่แน่นอน
โอ้
โอ้
เดี๋ยวเข้าไปโอ้
อันนี้ดู
อยู่นะคะแม่
อยู่แต่ช้างโอ้ยดีนะ
นุ่มรอ
ลุงก็นอนเฝ้าอยู่
หนุ่มหล่อหนุ่มหล่อของเราเฝ้าประตูหน้าบ้านเลยนะคะแม่
อนุญาตถ่ายคลิปหน่อยเด้อ
ขออนุญาตถ่ายคลิปด้วยนะคะ <laughs> วันนี้หนุ่มหล่อของเรามายืนเฝ้าหน้าบ้านเลยยินดีต้อนรับแขกทุกท่านเลยนะคะแม่ดู <laughs>
ไหนสวัสดีครับยัง สวัสดีครับยังสวัสดีครับก่อนทักทายก่อนเร็ว
โอ้หนุ่มหล่อโอ้หนุ่มหล่อมาเป็นเพื่อนตูลูนะคะแม่ มากลัวตูลูเหงา
มาจากทางไหนมาจากบ้านนี่แหละครับ
นี่นะคะ
จากบ้านลุย ครับเลยว่าจะกลับบ้านเลยแบบมามึงเทียหนึ่งมันตั้งแต่มึงจะเทียเลย
นี่นะ ตูลูนะคะแม่หนุ่มหล่อตูลูเหมือนคำที่เขาล่ำลือจริงๆดูคอควันโต้งอุสุดยอดเลย โอ้ใหญ่เห็นคำหมื่นใหญ่แล้วมาเจอตูลูตูลูยิ่งใหญ่กว่าอีกนะคะแม่
ไปเอาข้างนอกข้าเราไป
ดูคอเป็นชั้นๆเลยนะคะ โอ้ยพี่ใหญ่ของเราขอมีเสียงด้วย
ประมาณนี้ก็ได้ตัว
นี่นะคะ ควันโต้งไปใกล้ใช่ไหมอย่าไปนะ
มาดีก็ได้ มานู้น
ไม่ นี่นะคะแม่ขออนุญาตดูตูลูใกล้ๆนะคะ ก็ต้อง
กินยากินแต่ต้น
โอ้ยน้องหมาก็วิ่งตาม
โอ้ยผู้คุมได้เลยผู้จัดการ
โอ้นี่
ผู้จัดการสวนตัว
โอ้ ดูควรต้องคอเป็นชั้นๆเลยอะ
เออหลายให้แล้ว
เหนียวลงโตแห้งเลย
โอ้
เคยกินยากำลังสิเริ่มกินเนี่ยแต่กับ
กำลังจะเริ่มฝึกกิน
แนวเขากินหญ้าบ่คือหมู่เฮากินแต่ไอ้นั่นไหม
ครับเมื่อกินหมดทุกอย่างได้เนาะบ้านเนาะ
อันนี้กินแต่ต้นบ่กินหญ้าเลย
ดูนะคะแม่
โอ้กินแต่ล่ำ
แม่นกินแต่ลำ
กินซ้ำอ้อยเลย
ดูตรงทาง
โอ้ มีกองทรายด้วยนะคะแม่แม่ ใหญ่จริงน้องควันโต้ง โอ้ ดูคอนะคะแม่เป็นชั้นๆเลย พี่ตูลูเป็นแฟนคำหมื่นไหม โอ้
สุดยอดเลย
โหขาที่5โชว์ด้วยควันโต้ง
นี่ของที่พ่อลุงอ้วนดีขนาดเลยวะ
มันอ้วนอยู่แต่ว่ามันเอามานะมันอ้วนแห้งไหม
อ๋อ
คุณตาเหมาบอกว่ามาครั้งแรกอ้วนกว่านี้ใหญ่กว่านี้นะคะ
นอนแล้วบ่ครับ
ยืนหลับ
อ๋อยืนหลับ มาฝั่งข้างๆด้านข้าง บ้านช้างโหลนะครับผม
หล่อตั้งแต่ประตูหน้าบ้านเข้ามาเลย
อ้วนมากนะครับหนุ่มเสกก็หล่อนะครับ วันนี้ได้เจอตัวจริงๆแล้วนะครับผม
ก็ไม่ใส่ตรงนี้
วันนี้ได้เจอตัวจริงๆสมคำล่ำลือครับผมสมคำล่ำลือจริงๆครับผม
บอกมาว่าสิใส่อยู่แต่มัน บ่ค่อยได้ใส่นะมันบ่มีคนเนี่ยมันก็ช่วงนี้มันก็ อยู่แค่สองคนพอลูกเนาะ งานแม่ นี่ครับมื้อนี้เขาก็ไปอยู่เขาไปเช็ดรถเขา อันนี้เมื่อวานก็บ่ได้อยู่เอารถไปเฮ็ดท่านไหนไปเอามาอยู่
โอ้ เริ่มกินหญ้าแล้วครับผม
อันนี้กลางคืนเอาไว้นี่ พอแล้วไปอยู่ ไปมามา มันอยู่ในโครงการต่อไป ไปเลยบอกไป
บ้านช้างหล่อครับผมวันนี้นะครับผม มาเยี่ยมนะครับโอ้ สูง
พร้อมหมดทุกอย่างแล้ว
ใหญ่อยู่นะครับผม
รอมือ ตั้งยังไม่บอกกินใบเลยว่ะ
จากพ่อหลักกินแต่ใบได้เราล่ำเรือ
บอกกินใบ ตัดกิน
หมอบกินแต่ล่ำ
ก็สองคนพอลูกก็ได้ไอ้แจ็คมานำคนหนึ่งไอ้แจ็คเอารถไอ้แจ็คไปคน
บ่ได้ยินข่าวกับคนขิงลูกนะมันน่ะนะ
ครับ เขาผ่านไปก็เลยโทรเอารถได้ติครับ
พอดีไล่สดอยู่ คันบ่มีไอ้แจ็คไปก็ขึ้นบ่ได้ซื้อหรอกสร้างตัวนี้
ครับ
พอดีไอ้แจ็คเข้าไปพอดีเข้าไปเข็นอ้อยไป ก็เลยอันตะพงนั่นเฮาท่านได้เว้าหยังกันดอกตะพงว่าแจ็คมา นี่เลยเด้อมาขนช้างด้วยสร้างท่านได้ซื้อ
มา บ่ได้ซื้อซ้ำบอกรถเขามาแล้ว
รถมาจอดถ่ายอยู่ตั้งมือสองมือแล้วเนาะ
ครับ
แล้วไปเอาและเกิดจังสั่นขึ้นอีกมึงมัดมองเราเลย
แต่เป็นต้องเอาตัวเนาะลุงเวลาซื้อตัวเนาะ
ว่าไอ้จะได้จ่ายเงินไปหมดแล้ว
แต่จ่ายเงินเขาแล้วเนาะ ครับโอ้มีโอกาสได้มานั่งใกล้ๆนะครับผม โอ้ ลุงเหมา เดินหนี้ครับผมมีโอกาสเนี่ย
อยู่ท่ามกลางหนุ่มๆว่าทำไงทีนี้
อยู่ท่ามกลางหนุ่มๆเลย ไม่เป็นไรครับผม
หนุ่มๆนิสัยดีนะคะแม่
นิสัยดีทุกเชือกเลย
น้องหมาน้องหมาอย่าไปใกล้ออกมา
นี่มีโอกาสมาถึงที่เลยนะครับผม โอ้ ลุงหมอบอกว่าน่าจะคู่กับคำหมื่นพอดีเลย น่าจะไม่เกินคำหมื่นเท่าไหร่หรอกความสูง
เนาะ คิดว่าควันโต้งไม่ค่อยไม่สูงเท่าไหร่หรอกน้องไฟว่านะ
สูสีกัน
จะสูงก็คือสูงช่วงหัว
หมายว่ามันยานรถยานเรือเก่ามาเป็นหมู
มัวน้ำเอาลุง
เพราะมันได้ มานั่งกินน้ำ
แล้วก็ชินเนาะ
ถือ
เห็นสมมติมันชินแน่ละล่ะเขารถเขาถอยเขาออกเขาออกเขาอยู่นี่มันก็
เดชิยานซัมบัวตองเนาะ
ครับ
ดีแล้วบ่เป็นหยังดอกก็ มันปืนว่ามันก็ดีขึ้นกว่าเก่าหลายเติบอยู่เกี่ยวกับเรื่องรถแต่กี้มันเห็นแต่รถแล่นอยู่ถนนมันก็แล่นวนอยู่นี่ละได
ครับ เขาว่าจักปีก็ลุง30กว่าติ
ตามตัวมันน่ะ32แต่เจ้าของเขาว่ามันบ่ฮอด
โอ้มันบ่ฮอด
เจ้าของเขาว่า20กว่าๆนี่แหละ
ครับ
รุ่นมึงแต้มนี่แหละ
มันจะเล่นตรงนี้เป็นหัว
แต่มันนิสัยเล็กน้อยมันเด็กขาดคน
ครับแต่เขาหุ่นใหญ่ซื่อเนาะ
โอ้โหกันขาลูกขาแล้ว
อู้ คอแม่
มี มันบ่คือกันกับหมาเลย
<laughs>
แต่ไม่นี่อู้ยางไก่ทำไดมันก็วี่เขาเลย
แล้วนี่เริ่มดีแล้วเนาะ
กะบักนั้นมันบ่ออกจากจักเทื่อเขาตีไล่มันบันไดมันก็ยังอยู่คือเก่าอยู่ เขาไปนอนไปยังไปมามันก็ขึ้นคือว่าหรอวะ
แต่เก่าก็สิหลังกลมอยู่เนาะลุง
โอ้รู้มีหลังเลยแต่เก่ากลมปิดเลยแหม
เนาะ อันนี้ก็สิส่งใช้แยงง่ายแล้วล่ะตัวผู้
เดี๋ยวนี้มันนี่แยงมีหลังแล้ว
ครับมีหลังแน่แล้ว อู้เชือดดีขนาดแล้ว <laughs>
เตี้ยมันสิซ้ำๆกันกับมือนี่หรอ
ครับน่าสิบ่เกินแค่หมื่นหลายปานใดดอกแนวมึงแล้วครับ
บ่
แต่สิสูงกว่าอยู่ครับ
สูสีกันแหละ แต่ตามเบิ่งมันเบิ่งง่ายแน่อยู่เด้คันว่ามันบ่มักผู้ใดยามมามันสิฟาดงวงใส่เลยเด้
อ๋อเอาเลยบ่
มันฟาดงวงใส่เลยคนที่มันบ่มัก
ครับ
แต่คือจังหมู่เฮาก็บ่เป็นหยังเด้
ลุงได้ขี่จักเทื่อยัง
เฮาก็ บ่
ขี่ได้พี่เล็กผู้เดียวเด้
แม่น คือจังได๋ย่างก็ยังย่างยากอยู่เจ็บเข่านี่แหม
เย็บเขา โอ้ไฟได้ขี่ออกงานให้ตอนนี้ ขี่ได้บ่
ยังว่าปีนี้มันสิได้ขี่ช้างบ่นี่มันสิบ่ได้หาคนขี่ช้างบ่เจ็บเข่าแฮงแท้
บ่ขี่สร้างเจ้าของที่เป็นแต่ได้ของย่างตามอีกก็เมื่อยคือเก่าตัวผมว่าเมื่อยกว่าขี่สร้างอีกเด้
มันสิได้ออกอันรถอันแนว โยกเอาแล้ว
โอ้ไอ โอ้เอาสกูตเตอร์ ง่ายดีเด้ <laughs> อย่าว่าสิได้ขี่รถโยกก็ต้องไปอู้บ่เป็นคนพิการเนาะลุงก็ได้ <laughs>
คือหมู่รถจังซั่นแล้วหมู่อันรถไฟฟ้าสามล้อ
ขับรถไฟฟ้าขี่รถไฟฟ้าตามสร้างเลยง่ายดี
มันสิถือจังซั่นล่ะมันเจ็บเข่าแม่นี่แม่บ่ไหวอีหลีเด้ปีนี้
ครับ
มันได้หูเจ็บ
โอ้ ก็สิเฒ่าไปหน้าตัวเนาะ โอ้ รอรอรอสมคำล่ำลือ หล่อมากหล่อมาก
ตาสวยมากเลย
หล่อมากหล่อมาก
คือไม่น่าล่ะแม่ถึงบอกว่าคู่กันกับคำหมื่น <laughs> เรามาดูหุ่นแล้วนี่
มาแวะนะครับผม ไปชมความหล่อสองหนุ่มนะครับ
มันโทรถามเขาอยู่เขาขับรถไป ไปเอารถ
ผมขับมาผมคือบ่เห็นคือว่าเขาบ่ได้แนมบ่
เขาอยู่สุรินทร์มันก็ไปศูนย์
บ่ไอ้ขับมาคือเป็นรถลุงจอดอยู่นั่นนะผมคือว่าเขาบ่ได้แนมบ่
เขาเข้าไปข้างในหรือเปล่า
หรือว่า
โอ้จะไปทางบ้านเขาหน่อย
เนาะเขาว่าเขาบ่ได้แนมบ่ โอ้เอาเศษของตูลูมาให้กินได้เลย
โอ้ ทับกันคนหนึ่งกินข้าว
คนหนึ่งกินล่ำคนหนึ่งกินใบโอ้
กินใบคนกินต้น
<laughs>
แต่ไม่เห็นโดดเลย
เออเฮาอยู่ไกลๆคือเบิ่นเป็นหยัง
ก็ไม่เห็นโดด
ผมนั่งจังซี่คือเบิ่นเป็นหยังคือมึงในคลิปคือว่าแม่ๆเป็นแม่ใหม่บ่
บอกผู้ใดมากันมันบ่มักมาเฮ็ดใส่เลย
อ๋อ
โอ้ดูขาที่ห้าถึง
บ่มักคนสั่งไหม
ไม่น่าบอกพี่เล็กบอกว่าขาที่
บ่มาคนสั่ง
แม่น
ห้าออกดีนะคุณตุ้ง
คันว่าผู้ใดมาหอดสั่งนั่นสั่งนี่หาเรื่อง
ครับ
บ่มักคนสั่ง
บ่มาคนสั่ง
เออ
ถ้าไม่ใช่ควาน
แม่น
ไม่น่าพี่เล็กบอกว่าคึกดีเนาะ
คือดีตัวทางอวดเนาะ
อู้แต่คือกี่หลีทางนี่ นี่ก็กินใบมัดอันนั้นก็กินลำมัด
มันกินล่ำหมด
แบ่งคนละครึ่ง
มันมีเหลือกันลำน่ะ ให้มันเก็บกินเดนกันเพราะมันถือขี้ถือเงี้ยวกันนะ
ครับพอหักกันเนาะ
แม่น
เห็นกันน้ำกันอยู่กันเสมอเสมอแต่จะบ่เป็น
ครับ
ยายบ่ต้องมองยาย
ไปแล้ว ครับผม แวะมาหาคุณลุงนะครับ
เป็นหนุ่มหล่อๆ
หนุ่มหล่อ
บ้านนี้เป็นหนุ่มหล่อ
วันนี้มาเยี่ยมถึงที่เลยนะครับ ไปเรา ลุงครับกลับก่อนนะครับผม
ค่ะมาแวะ
คร
ครั
ั
มาบ่อย
บผม
บครับครับ
ขอบคุณ
ครับสวัสดีครับผมขอบคุณครับ
ครับ ครับขอบคุณหลายๆที่แวะมายาม
ครับผมโอ้ มีแต่อยากให้มาเห็นแต่ยังไม่เคยได้เห็นสักที
วันนี้ได้มาเห็นตัวจริงแล้ววันนี้
ครับ
อะไรใหญ่
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ